สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาวซีรีส์ควีนทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้เราเตรียมตัวมาพบกับ สิบ ความจริงเกี่ยวกับ Chaeunwoo ที่คุณไม่รู้ที่ไหนมาก่อนค่ะ แน่นอนว่าเพื่อนๆจะต้องสนใจมากๆเลยล่ะค่ะ เพราะว่าหนุ่มหล่อคนนี้มีรอยยิ้มที่น่ารักมากๆ เป็นขวัญใจพ่อยกแม่ยกเลยนะคะ ที่มีรอยยิ้มแสนหวาน ชื่อจริงของเขามีชื่อว่าลีดองมิน ความสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสาม เซนติเมตรค่ะ น้ำหนัก เจ็ดสิบ กิโลกรัม กรุ๊ปเลือด บี เป็นคนเรียนเก่ง และแถมยังเคยเป็นประธานนักเรียนด้วยนะคะ ทักษะภาษาอังกฤษดีพอที่จะพูดคุยกับชาวต่างชาติได้อย่างเป็นธรรมชาติเลยล่ะค่ะ และเขายังพูดภาษาจีนและภาษาญี่ปุ่นได้อีกด้วย เก่งมากๆจริงๆเลยนะคะคนนี้เนี่ย และด้วยความที่เขาเป็นเด็กสมองดี ทำให้ Chaeunwoo ได้รับการคัดเลือกจากโรงเรียนให้ไปตอบคำถามทางทีวี หลายรายการเลยล่ะค่ะ แถมยังเป็นนักกีฬาบาสเกตบอลประจำโรงเรียนอีกด้วย แหม เรียกว่าฉายแววตั้งแต่เด็กเลยนะคะเนี่ย ลักษณะที่ปรากฏของ Chaeunwoo บอกว่าเขาไม่เป็นที่นิยมเพราะเขาหน้าดำค่ะ แต่ถ้าดูรูปตอนเด็กๆเนี่ยจะเห็นว่าเขาหล่อตั้งแต่เกิดเลยล่ะค่ะและจากคำบอกเล่าของคนรู้จักในสมัยเรียน ในอดีต Chaeunwoo เคยมีชื่อเสียงดังมากและหล่อเหลาราวกับคนดังในสมัยนั้นเลยล่ะค่ะ เขามีใบหน้าที่เรียกได้ว่าเป็นใบหน้าที่สมบูรณ์แบบเอามากๆ และดูเซ็กซี่ควบคู่ไปด้วย ทุกคนเห็นด้วยไหมล่ะคะ อูได้รับเลือกให้เป็นอันดับหนึ่งของ Idol Girl Group ไอดอลชายคนอื่นๆ ก็ต่างยกธงขาวยอมแพ้ในตัว Chaeunwoo เลยล่ะค่ะ เขาเองได้เดินทางไปฝรั่งเศสเพื่อถ่ายทำรายการทีวี นักท่องเที่ยวที่กำลังเดินผ่านไปผ่านมาที่เห็น Chaeunwoo เข้า ต่างก็ประทับใจในรูปร่างหน้าตาอันหล่อเหลาของเขา และขอถ่ายรูปกันเป็นการใหญ่เลยล่ะค่ะ ก็คือเป็นครูและเป็นอัยการผู้พิพากษา แล้วก็ยังเป็นผู้ประกาศข่าวอีกด้วยค่ะ แต่เขาก็ต้องเปลี่ยนเส้นทางความฝันเหล่านั้น เพราะความหล่อเหลาของเขานี่เองนะคะ ความหล่อของ Chaeunwoo ดันไปเตะตาของผู้จัดการบริษัทแฟนตาซิโอ เขาได้เดินตาม Chaeunwoo ไปที่ห้องน้ำเพื่อชวนเข้าวงการ แต่ Chaeunwoo ก็ได้ปฏิเสธไป คุณผู้จัดการก็ยังไม่ยอมแพ้ เขาอยากได้ตัว Chaeunwoo ไปเข้าวงการบันเทิงอย่างมาก เขาเลยได้ติดต่อไปยังพ่อกับแม่ของ Chaeunwoo โดยตรง เพื่อขอตัวของเขาไปเข้าวงการบันเทิง แล้วเขาก็ได้ทำสำเร็จค่ะ Chaeunwoo ได้เซ็นสัญญาร่วมกับบริษัทแฟนตาซิโอ ซึ่งเป็นบริษัทปั้นดาราชื่อดังมาหลายคนเลยนะคะ พ่อของ Chaeunwoo เป็นคนอารมณ์ขัน เรียกว่าเป็นคนเฮฮาสนุกสนานมากๆเลย ส่วนแม่ของเขานั่นเองเป็นคนน่ากลัวและเงียบเลยค่ะ น้องชายของเขาสูงและสูงมากกว่า Chaeunwoo ซะอีก ซึ่งปัจจุบันน้องชายของ Chaeunwoo รับราชการทหารอยู่ค่ะ พ่อกับแม่ของเขาสอนเขาว่าถ้าทะเลาะกับน้องชายและเข้ากันไม่ได้ พวกเขาจะถูกลงโทษ Chaeunwoo เคยทะเลาะกับน้องชายครั้งหนึ่ง เขาโดนพ่อของเขาดุว่าอย่างแรง จนเขาถอดเสื้อผ้าและหนีออกจากบ้านไปโดยทันที มาถึงทางด้านอาหารโปรดของ Chaeunwoo นั่นก็คือ พิซซ่านั่นเองค่ะ ตอน Chaeunwoo ยังเด็ก แม่ของเขาซื้อพิซซ่าให้ตอนที่เขาป่วยเป็นหวัด หลังจากกินพิซซ่าเข้าไป เขากลับรู้สึกว่าเขาหายป่วยในทันที หลังจากนั้นเป็นต้นมา เมื่อเขาป่วย เขาก็จะเลือกกินพิซซ่ามากกว่ายาซะอีกด้วยนะคะ ภาพยนตร์ที่นำแสดงโดยคังดงวอนและซงเฮเคียวในปี สองพันสิบสี่ การแสดงครั้งแรกของ Chaeunwoo ตอนเป็นเด็กเริ่มต้นใน My Exciting Life หลังจากนั้นเขาก็ปรากฏตัวในละครเว็บต่างๆ และได้พัฒนาทักษะการแสดงของเขามากขึ้น ผลงานเด่นของ Chaeunwoo ก็คือการร่วมแสดงในละครชื่อดังเรื่อง My ไอ ดี is Gangnam Beauty ในปี สองพันสิบแปด นั่นเองค่ะ เขาเริ่มสร้างชื่อให้เป็นที่รู้จักผ่านชีวิตการแสดง และในปี สองพันสิบเก้า เขาจะได้รับการยอมรับจากการแสดงในละครเรื่องใหญ่เรื่อง Recruiter Gu Haeryong Chaeunwoo ตัวสูงและมีร่างกายส่วนล่างที่หนามาก ต้นขาใหญ่ล่ำและ อือหือ เขายังมีบั้นท้ายที่ใหญ่และเซ็กซี่มากๆเลยล่ะค่ะ ครั้งหนึ่งเขาเคยประสบอุบัติเหตุขณะถ่ายทำมิวสิกวิดีโอ คุณหมอยังแซวเขาเลยนะคะ ด้วยการที่เขามีก้นที่ใหญ่เป็นเกราะกำบัง ทำให้เขาไม่เจ็บหนักมากในอุบัติเหตุครั้งนี้ แหม อยากเห็นสะโพกของ Chaeunwoo เขาแล้วสิเนี่ย ทางด้านรักแรกของ Chaeunwoo เกิดขึ้นในโรงเรียนมัธยมม.ปลายค่ะ เขาคบกับผู้หญิงเป็นครั้งแรกและออกเดทกับเธอด้วยนะคะ แต่เขาก็ได้สัมผัสกับความรักที่ไม่สมหวังเอาซะเลย ซึ่ง Chaeunwoo ไม่เคยพูดถึงเรื่องนี้เลย เก็บเป็นความลับเงียบเลยล่ะค่ะ ผู้หญิงที่ Chaeunwoo รักจะหน้าตาเป็นยังไง ชักอยากรู้แล้วล่ะสิคะ หลังจากชมจบแล้วอย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดกระดิ่ง และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ